สวัสดีครับ ผมนาย Phanuphong Chunhasuwan รหัส หนึ่งหนึ่งหกศูนย์สี่ศูนย์สี่หกสองศูนย์สามสองขีดหนึ่ง นี้มาส่งการบ้าน Homework Lab สอง ตอนที่ สอง นะครับ ข้อ หก นะครับ ปรับหน้า หนึ่งร้อย ปรับปรุงโปรแกรมให้แสดงค่าต่ำสุด สูงสุด ค่าเฉลี่ย โดยและผลรวม sum โดยสาธิตการทำงาน โดยโดยการ debug นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนโค้ดเรามาลอง debug นะครับ ผมกำหนดให้ int เป็น n นะครับ ตรงนี้จะเป็นให้เราใส่ค่า n ลงไปนะครับนะครับ เราใส่ค่า n ผมใส่สักห้ารอบ นี่ครับ จะวนลูป i ถ้า i เท่ากับ i เท่ากับศูนย์ ตรงนี้มันก็จะถามว่า i น้อยกว่า n ไหม ถ้า i น้อยกว่า n ก็จะวนอยู่อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ครับอยู่อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น data i ก็จะเก็บค่าที่เรากรอกมานะครับ ผมจะกรอกให้ครบห้ารอบนะครับ นี่ครับ จะวนอยู่อย่างนี้ครับ นี่ครับ ก็จะหลุดลูปออกมานะครับ พอหลุดมาบรรทัดนี้นะครับ เราก็จะประกาศตัวแปร double ครับ ก็คือ max min avg แล้วก็ sum นะครับ เป็นเก็บเป็นทศนิยมนะครับ ต่อไปก็เข้า loop int นะครับ มันก็จะถามว่า ก็ i เท่ากับศูนย์นะครับ i น้อยกว่า n ไหม ถ้าน้อยกว่าก็จะวนลูปนะครับ แล้วตรงนี้จะถามว่า i มากกว่า max ไหม max จะเท่ากับ data i นะครับ นี่ครับถ้าอันนี้คือ i น้อยกว่า น้อยกว่า min นะครับ ก็จะวนลูปไป นี้จะเป็น sum บวก data นะครับ ส่วนนี้จะเป็นเก็บค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือจะเก็บจนกว่า i จะเท่ากับ n นะครับ ถึงจะหลุดลูป ผมก็จะวนไปเรื่อยๆ อ่า นี่ครับ อ่า หลุดลูปมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงค่า Max นะครับ อันนี้จะเป็นค่า Min นี้จะเป็นผลเฉลี่ย อันนี้ผลรวมนะครับ นี่ครับ ค่าที่ได้จากเมื่อกี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ